สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมเจดี้แล้วเราอยู่ในเกม CATO นะครับ part นี้เป็น part 1.5 แยกออกมานิดนึงเพราะว่าผมไม่เชื่อว่าในเกมนี้จะไม่มี secret เพราะฉะนั้นเราจะมาหา secret ให้เจอ ผมเชื่อว่ามันมีแน่นอน เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เอาละสิ่งแรกที่เราจะเริ่มทำนั่นก็คือเราจะตามหา map ที่มันซ่อนอยู่ ซึ่งผมขอพูดตามตรงเลยนะ ผมจำไม่ได้หรอก ผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันอยู่ไหน ซึ่งผมคิดว่ามันต้องมีสักที่หนึ่งนั่นแหละ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะจนปัญญา ผมน่าจะเริ่มตั้งแต่ด่านแรกเลยละกัน ประมาณด่านที่ 3 เนี่ยแหละ ไปกันเลย อ่าฮะได้สักที มันซ่อนอยู่แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ โอเค
ฉันไม่คาดคิดมาก่อนว่าสถานที่อย่างนี้มันยังคงอยู่นะ ฉันยอมรับว่านายเป็นคนช่วยฉันออกมา แต่ฉันก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเนยจากเครื่องทำนมเหมือนกัน นายสมควรได้รับเครดิตแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น
อ่าฮะ แล้วอันนี้ล่ะ ก็ใช้ได้ แต่ดูทั้งหมดแล้วผมรู้สึกว่าสรุปก็คือเจ้าขนมปังที่มันอยู่กับเราเนี่ยตอนนี้มันก็คือเกิดจากเจ้าสิ่งนี้เนี่ยแหละ โอเค งั้นเราไปหาห้องอื่นต่อดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา ได้ละโอ้
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคนแก่พวกนั้นเคยบูชาเจ้าสิ่งนี้อยู่จริงๆอ่ะ พวกเขาเคยคาดคิดไหมว่านายจะออกมาจากอีกฝั่งนึงน่ะ
ไม่รู้สิโทส ถ้าฉันไม่กลับมาพวกเขาก็คงคิดว่าฉันตายเนี่ยแหละ
ความงามเป็นเรื่องของมุมมอง สิ่งที่นายชอบคือสิ่งเดียวที่สำคัญ
เหรอ แต่ฉันชอบหมดเลย ไปกันเลยโทช ที่นี่เนี่ยแหละที่ผมมั่นใจสุดแล้วว่ามันน่าจะมี secret น่าจะเป็นจุดที่ขนมปังเข้าไม่ได้เนี่ยแหละนั่นคือที่มันอยู่ เดี๋ยวเราต้องพยายามลงไปด้านล่าง เอาขนมปังลงไปก่อน หลังจากนั้นเราก็กระโดดลงไป เฮ้เอาใหม่อีกที
ฮึบ เดี๋ยวก่อนนะบรรพบุรุษนายหน้าตาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วโทช หน้าตาอย่างนี้แหละ
อู้มันดูดีเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว เราไปหาห้องลับกันต่อดีกว่า อ่าฮะตรงนี้นี่ไงที่เราไม่ได้สำรวจขึ้นไป นั่นในมีของไหม แล้วนี่อะไรอ่ะ ด่านบอสเหรอ ไหนดูสิ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน ฮ่าบางทีเราอาจจะเจออะไรที่น่าสนใจก็ได้นะ ใช่แล้วโทส แค่ใหม่ๆตรงนี้เราก็รู้สึกแปลกใหม่แล้ว <laughs> รู้สึกน่าสนใจอยู่ มันอาจจะต้องมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆให้เราได้ลองแน่ อู้
โอ้ว้าว ดูเหมือนสินค้าเรือธงเลยนะนั่นน่ะ ฉันเคยฝันที่จะลองทำสิ่งนี้มาโดยตลอด มาลองมันกันเถอะ
โทส นายเป็นคนใช่ไหม ถามจริงเถอะ รู้เยอะขนาดนี้เนี่ย โอเค กด X เพื่อทำการสับเปลี่ยนตำแหน่ง อู้ น่าสนใจดีนี่ เอาล่ะ ทีนี้ทำไงต่อ สับเปลี่ยนอีกรอบ โอเค และทีนี้เราก็สับเปลี่ยนอีกที แล้วเราก็กระโดดไป คล่องมือ นี่ก็เปิดประตูหน่อย เข้าไปได้เลย อันนี้ก็ลง เราลงไป แล้วเดี๋ยวสับเปลี่ยนอีกที สับเปลี่ยน แล้วก็ลงอีกรอบนึง สวยงาม เข้าไป แหกกฎทุกฟิสิกส์ แล้วก็เอา ไม่สิ เราต้องสับเปลี่ยนอีกรอบนึง ใช่ใช่ แล้วเราก็เข้าไปอีกที โอ้ว้าว
แต่จะพูดยังไงดีเนี่ย มันรู้สึกทำให้ฉันวินหัวนิดหน่อยเลยนะ หรือเพราะว่ามันเป็นต้นแบบหรือเปล่า มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักพักหนึ่งแหละ
ใช่ มันก็ ใช้เวลาอีกสักพักนึงแหละ เดี๋ยวก็ปรับตัวได้ ไอ้สีแดงนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค มันแตะไม่ได้ เราต้องสวับอ๋อ ไม่ใช่ สวับอีกที แล้วก็ให้ขนมขึ้นมา แล้วก็เราก็เอาเป็นแมว ใส่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลงมา แล้วก็กระโดดไปที่ประตูมิตินอล เรียบร้อย โอเค อ๋อ สับเปลี่ยน แล้วก็เป็นแมว ขึ้นไป easy easy เป็นขนมปังวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็สับเปลี่ยนแล้วก็รีบวิ่ง <laughs> ไม่ได้แอมเราหรอก แล้วขนมปังก็ขึ้นไป แล้วก็มาตรงนี้ ชิว เราคล่องมือแล้วไง สับเปลี่ยน เราก็ขนมปังมา อ๋อไม่เป๊ะเอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อย แล้วก็ สับเปลี่ยนอีกที ขึ้นมา ก็ให้ขนมปังลงมาตรงนี้ น่าจะ ต้องรวดเร็ว ใช่ สับเปลี่ยน นั่นแหละ ขนมปัง <laughs> สับเปลี่ยนก่อน แล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วสับเปลี่ยนอีกที สับเปลี่ยน แล้วก็ขนมปังขึ้นมา ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน โอ้ย โอเค ไม่ใช่สิ อึ๊บ สวยงาม ไปดันใหม่กันต่อเลย กด X ค้างไว้เพื่อ slow motion เหรอ โอเค โอ้ slow motion โอเค โอเค น่าจะ เข้าไป แล้วก็สับเปลี่ยน ใช่ไหม ยิงก่อน ต้องยิงก่อน โอเค ยิง Fire in the hole แล้วก็ซับ <laughs> เจ๋งไปเลย แล้วเราก็รับ เรียบร้อย ตรงนี้ก็ โอ้ ไอเทม ยิงมาก่อน แล้วสับเปลี่ยน นี่ เจ๋งไปเลยกับการ slow motion มายิงที นั่นแหละ
เจ๋งมากเลย อยากเอามันกลับไปด้วยจัง โอเค บางทีอาจจะเป็นครั้งหน้า แล้วเจอกันใหม่นะ แต่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย ก็เดินมาไง
โอเค ชิ้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว แต่ก็ได้แมวส้มมา <laughs> เอาล่ะ กลับไปสู่แมปเดิมกันดีกว่า
Swappy เหรอ นายชื่อ Swappy เหรอ อู้ ยินดีที่ได้รู้จักนะ Swappy ด่านที่ 17 ก็ผ่านไปแล้ว แล้ว ด่านที่ 13 ยังไม่ผ่านเหรอ
อ๋อ โอ้ my god เสียเวลาจริงๆเลย โอเค โอเค มาเริ่มด่านนี้ต่อ ต้องไต่ตามหาตามแต่ละจุด มันบางทีเราอาจจะเผลอพลาดอะไรไปนิดนึง จริงด้วย เราพลาดตรงนี้จริงๆ ทีนี้เราก็ตามเก็บแต่ละที่ได้สบายแล้วสินะ งั้นฉันยอมรับเลยว่านี่มันเป็นสิ่งที่มันเจ๋งมากเลย โอเค ทีนี้เราก็ไปด่านอื่นกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ secret ของเราน่าจะเหลืออยู่แค่ 3 ด่าน ถ้างั้นเราไปด่านที่ 18 กันเลยดีกว่า Let's go โอเค ด่านนี้ของน่าจะอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราขึ้นไป slow motion ทำไมมัน slow อย่างนั้นน่ะ <laughs> สงสัยจะบั๊ก <laughs> ดึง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  ถึงแล้ว แปลกมาก ดอกไม้นี้ลักษณะเหมือนตอนที่เราเคยเห็นครั้งสุดท้ายทุกประการเลย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ที่เราเล่นตอนนี้ก็คือลูปเหรอ ใช่ไหม
ความงามเป็นเรื่องของมุมมอง สิ่งที่นายชอบคือสิ่งเดียวที่สำคัญ
อันนี้ข้อความเดิม โอเค โอเค ก็เท่าที่ผมคิดนะ ประมาณว่าเราตามหาเฟืองนั่นแหละ แต่มันมาหลายครั้งอะ ดอกไม้ก็ยังเหมือนเดิม ตรงนี้มันจะมีจริงๆหรือ ไม่น่ามีหรอกมั้ง ฮึบ นิดเดียว ฮึบ โปรเจกต์ไทเจ๋ง ไหนดูสิ ตรวจสอบ มีอยู่ห้องนี้อยู่จริงๆด้วย โอ้ ได้เจอสวอปปี้อีกรอบหนึ่งแน่ๆเลย ว่าไง สวอปปี้ เป็นยังไงบ้าง คิดถึงฉันไหมล่ะ สลับเปลี่ยน นั่นแหละ ว้าว <laughs> ผ่านฉลุยเลยรอบนี้ สับเปลี่ยน โอ๊ะ ทำไม มันยังไงต่อนะ ฮึบ ฮึบ โอ้พลาด ไม่เป็นไร เอาใหม่ ขึ้น ฮึบ นั่นแหละ สับเปลี่ยนเรียบร้อย ดีทางขวาได้ไหม สับเปลี่ยนไม่ถึงโอเค เราคงต้องส่งตรงนี้ ไป ปึ๊บวิ่ง สับเปลี่ยน ไกลไป กระเถิบมานิดนึง ตรงนี้ สับเปลี่ยน อันนี้ก็คงใกล้ไปอีก ตรงนี้ ไม่ได้ ตรงนี้ สับเปลี่ยน อ๋อ ฮึบ ฮึบเรียบร้อย ง่ายๆ เพลินๆ วางขนมปังไปก่อน แล้วก็ ยิง สับเปลี่ยน ไม่ถึง เอาใหม่อีกที ยิง สับเปลี่ยน อ๋อ เข้าใจแล้ว เอาใหม่ ไฟเดอะโฮยิงได้ ปึ๊บสับเปลี่ยน สับอีกทีสับ <laughs> แล้วก็สับอีกรอบนึง แล้วก็ น่าจะให้ขนมปังขึ้นไป น่าจะกระโดดได้แหละ ใช่ใช่กระโดดได้ ฮึบ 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 โอ้โห ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไป let's go แมวอยู่ตรงนั้น แมวสีเทาสับเปลี่ยน ใช่ใช่เราต้องสับเปลี่ยนเหมือนรอบที่แล้ว ฮึบสับเปลี่ยน ฉันหวังว่าเราจะคุ้นชินกับสไตล์ที่แตกต่างกันได้นะ ได้อยู่แล้วโทส นายไม่ต้องคิดมากนะ มา ไปด่านใหม่กันต่อดีกว่า ฮึบ รับสับเปลี่ยน แล้วก็สับเปลี่ยนอีกที ฮึบ ขึ้นไป สวยงาม โอเค เหลือด่านที่22ด่านสุดท้ายแล้ว โอ้ด่านนี้ ฉันจำได้ละเป็นด่านที่เล่นนานมากเล่นรอไปสัก10 นาที <laughs> โอเคขนมปังกระโดดไป นั่นแหละ แล้วก็ดีดกลับมา แล้วฉันก็พยายามกระโดดขึ้นไปผ่านน้ำแข็งให้ได้ เพราะว่ามันตั้งใจไว้ว่าจะให้เป็นอย่างนี้ ขึ้นไป อ๋อ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงเมื่อกี้มันเป็นจุดพาราดอกอะ ก็ว่าแน่ว่าทำไมตอนที่ผมเป็นแมวประกอบกับขนมปังเนี่ยมันประกอบขึ้นไปแล้วไปไม่ได้ ว้าว ผมนึกว่าจะได้เจอกับสวับบี้ซะอีก ว้า เสียดายนิดหน่อย โอเค ดีดขึ้นมา นั่นแหละ ส่งกลับมาอีกที เรา ไม่น่าใช่ งั้นเราลองเปลี่ยนตำแหน่งดีกว่า มาตรงจุดนี้ แล้วเดี๋ยวยิงขนมปังมาอีกที ใช่ ยิงอีกที ใช่ ยิงด้วย ทีนี้เราก็น่าจะส่งกลับมาเหมือนเดิม กระโดดขึ้นไป ฮึบ อีกนิดเดียว เรียบร้อย กลับมาอีกรอบ ยิง รับ โอเค ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย นี่เราเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะเนี่ย secret เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ อันนี้เราก็น่าจะให้ขนมปังขึ้นไปด้านบน ใช่ไหม หรือว่าเราต้องเหยียบก่อน ไม่ใช่ หรือว่าใช่ ให้ขนมปังขึ้นไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ให้มันดีดขึ้นไปด้านบน สวยงาม แล้วเราจะลงไป ด้านล่าง กระโดด ยังไง ไม่ถึงด้วย ยังไงนี่ ช่างมันแล้วกัน ไปเข้าห้องลับเลยแล้วกัน น่าเสียดาย แต่เส้นทางกลับบ้านของเธอหายไปแล้ว โอเค หลุมศพขนมปังก็มีด้วยเว้ย อย่าลืมตัดป้ายราคาออกไปด้วยนะ ป้ายราคา นี่นายหมายถึง name tag ของทหารเวลาสมัยสงครามโลกหรือไง โทษ นี่อะไรกันเนี่ย ฉันไม่เข้าใจไปหมดแล้วเนี่ย แล้วช่างมันแล้วกัน ออกจากด่านนี้เถอะ ยิ่งดูยิ่งมึน โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ เคลียร์
เอาละก็จบการผจญภัยในส่วนแรกของเราแล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้คิดเลยนะว่าจะมีแมปใหม่ๆอีกเยอะแยะอยู่ในพื้นที่ลับขนาดนี้ แล้วก็เนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ยังมีความลับอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยสรุปอีกที โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ